สวัสดีครับ ในตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจูนระหว่างตัวลูกกับตัวรับของสวิตช์โบกไร้สาย M602H นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรับกันนะครับ ตัวรับตรงนี้มันจะมีไฟโชว์สถานะอยู่เห็นไหมครับ เป็นไฟสีแดงๆนี้โชว์สถานะว่าตอนนี้มีไฟเข้ามาจ่ายแล้วนะครับ ตรงใกล้ๆตรงนี้จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำงานเพราะว่าตัวนี้ไฟสีน้ำเงินเอาไว้สำหรับตรวจสอบสถานะ ของ contact นะครับว่า contact ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็เอาไว้สำหรับจูนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เลือกโหมดนะครับ ก็ถ้าต้องการให้โบกครั้งหนึ่งแล้วก็ประตูปิดกลับมาเลยก็เอาไว้ที่ตัว M นะครับ ถ้าเราไว้ที่ตัว L มันจะต้องโบก2ครั้งก็คือโบกให้ประตูเปิด1ครั้งแล้วก็โบกให้ประตูปิด1ครั้งนะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองจูนดูนะครับ ตัวรับ1ตัวจูนตัวลูกได้20ตัวนะครับ ทุกครั้งที่เราจะจูนตัวลูกเข้ามาเราก็กดปุ่มนี้ ปุ่มจูนตรงนี้นะครับ ไฟสีฟ้ามันจะติดเห็นไหมครับ เราเสร็จแล้วเราโบกที่ตัวลูก ไฟสีฟ้ามันจะกระพริบ ก็แสดงว่าสัญญาณระหว่างตัวลูกกับตัวรับนี่ตรงกันแล้วนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ contact ทำงานแล้วนะครับ อันนี้ contact ทำงานแล้ว ครับ เวลาเราจูนตัวใหม่ก็ทำเหมือนเดิมก็กดให้ไฟสีฟ้ามันติดนะครับ ครับติดแบบนี้แล้วก็โบกที่ตัวลูกครับ ไฟสีฟ้ากระพริบก็แสดงว่าสัญญาณตรงกันแล้วนะครับ ก็ลอง test ดูนะครับ ถ้าได้ยินเสียง contact ตอกแตกตอกแตกนี้ก็แสดงว่า สัญญาณตรงกันแล้วนะครับ ครับ วิธีการล้างข้อมูลตัวลูกที่เราจูนมาร่วมกับตัวรับตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็กดปุ่มจูนตัวนี้ค้างไว้นะ จนกว่าไฟสีฟ้าจะกระพริบนะครับ ก็แสดงว่าล้างข้อมูลตัวลูกทั้งหมดออกหมดแล้วนะครับ